ล่าสุดพี่น้องครับ บอสโจเคลื่อนไหวนะครับพี่น้องครับ ซึ่งน้อยครั้งนะครับ ที่จะเห็นบอสโจออกมาตอบโต้ แต่ผมต้องบอกไว้ก่อนว่านะครับ เป็นไปในทางที่ดีและนี่แหละครับ จิตวิญญาณของผู้บริหารนะครับ พี่น้องครับ น้อมรับทุกคำติชมอันใดที่อาจารย์หรือคนที่เขามีวุฒิภาวะแนะนำมานะครับ บอสโจก็สิน้อมรับและนำมาปรับปรุงเพื่อพัฒนาองค์กรต่อไปสำหรับกรณีนี้นะครับ เกี่ยวกับอีหล่าโดยตรงนะครับ ซึ่งบอสโจนะครับ ได้พูดไว้แบบนี้เลยครับพี่น้องครับ ตามที่เพิ่นได้โพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กเนาะ เท่าที่นะครับผมได้อ่านและสิจับใจความได้ว่านะครับ การที่อุ๋งอิ๋งได้มาร้องเพลงนี้คืออุ๋งอิ๋งอยากร้องเพลงนี้มากๆ เลยนะครับ บอสโจก็เลยให้อีหล่านี่ครับ ได้นำเพลงนี้ขึ้นมาร้องโชว์บนเวที เพราะเป็นความต้องการของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง แต่นะครับ คาแรคเตอร์ของอุ๋งอิ๋งบ่แม่นเด็กน้อยขี้ดื้อนะครับ สิให้ไปเต้นแบบขี้ดื้อขี้ดื้อแน่ ขี้เล่นขี้เล่นแน่แบบนั้น มันเป็นไปบ่ได้ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ บอสโจบ่ได้วางให้อุ๋งอิ๋งเป็นแบบนั้น เพราะอุ๋งอิ๋งคือเด็กน้อยบ้านๆ คนหนึ่งตามที่เฮาเห็นนะครับ ตั้งแต่มื้อแรกเข้ามา ยิ่งวันแรกๆ เลยพี่น้อง ถ้าผู้ใดได้ติดตามอุ๋งอิ๋งมาตั้งแต่ต้นเจ้าสิเห็นว่านะครับ อุ๋งอิ๋งแทบจะไม่เต้นเลย เพราะเป็นคนที่ขี้อายนะครับ และอาจจะมีบ้างนะครับ ที่เต้นสวยๆ งามๆ โยกเบาๆ ตามที่เฮาเห็นนะครับ แบบนั้น นั่นแหละครับ คือคาแรคเตอร์ที่พ่อโจได้วางอุ๋งอิ๋งไว้ให้เป็นแบบนี้จริงๆ นะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ บอสโจยังชื่นชมในผลงานของอาจารย์ผู้แต่งเพลงนี้เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งเป็นเพลงดังนะครับ ที่คนนำไปใช้นำไปร้องทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ และเฮาเป็น FC ของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และได้ฟังเพลงนี้ ชื่นชอบและชื่นชมในผลงานของผู้แต่งและคนที่เป็นต้นฉบับเป็นอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ พี่น้องครับ บอสโจขอไว้แล้วว่าอย่าไปติติง อย่าไปดราม่า อย่าไปทัวร์ลงอาจารย์เพิ่นเลย เพราะเพิ่นก็อยากให้เป็นแนวทางเท่าที่เพิ่นแต่งเพลงออกมาว่าต้องเป็นคาแรคเตอร์แบบนี้ เพลงนี้เหมาะกับไผนะครับ พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดถึงประเด็นตรงนั้นแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ขออนุญาตฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ อย่าลืมไปอ่านนะครับ ในสิ่งที่บอสโจเพิ่นได้โพสต์ไป และให้กำลังใจเพิ่นหลายๆ ครับพี่น้องครับ